วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ผอ.สพป.นราธิวาสเขตสอง มอบหมายให้ นายนุกูลชูนุ้ย รองผอ.สพป.นราธิวาสเขตสอง นำคณะเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน ไปร่วมกิจกรรมละศีลอด หรือเปิดปอซอ ในเดือนรอมฎอนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งสำนักงานเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจัดขึ้น ณ หอประชุมหลังใหม่ เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายสิทธิชัยศักดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานเปิดกิจกรรม และมีนางสุจดาพันนารา นายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลก เป็นผู้กล่าวรายงานและให้การต้อนรับ ทั้งนี้มีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ รวมทั้งผู้นำศาสนา กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก สำหรับกิจกรรมดังกล่าว เป็นประเพณีหนึ่งที่ปฏิบัติมาตามบรรพบุรุษสืบทอดตามประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม ซึ่งจะมีขึ้นในทุกเดือนรอมฎอนของทุกปี และยังเป็นเดือนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยมุสลิมทุกคนจะต้องถือปฏิบัติเป็นประจำทุกปี